มาตรการเนี่ยต้องของผู้ประกอบการ ในเรื่องของเจ้าของร้านค้าเจ้าของสถานบริการต่างๆนะครับในแง่ของ การที่รักษาระยะห่างการที่จะให้มีจำนวนลูกค้าที่ไม่หนาแน่นเกินไปนะครับก็ต้องมีความเข้มงวดตรงนั้นรวมถึงการจัดอุปกรณ์จัดเจลล้างมือทั้งหลายนะครับส่วนประชาชนนะครับก็ยังคงต้อง รักษา มีมาตรการที่ที่เข้มข้นนะครับเพราะว่าเราต้องบอกว่าเมื่อโรคเป็นโรคที่สามารถแพร่ได้โดยที่ไม่มีอาการนะครับการป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดรวมถึงอย่างที่ทางคุณหมอวิชาญได้กล่าวไปนะครับไม่เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เสี่ยงหากว่าเรามีแอปพลิเคชันไทยชนะเนี่ยนะครับจะเข้าไปในพื้นที่นะครับก็จะรู้ว่าตรงนั้นคนหนาแน่นเกินไปหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้สแกนทุกๆครั้งนะครับอย่าอย่ารู้สึกเบื่ออย่ารู้สึกเหนื่อยที่จะ ต้องสแกนนะครับขอให้ร่วมมือกันทุกคนนะครับ และก็ในเรื่องของการดูแลความสะอาดนะครับรักษาระยะห่างก็ยังต้องทำต่อไปเราต้องทำต่อไปแม้ว่าช่วงที่เริ่มมีวัคซีนมานะครับต้องเรียนว่า วัคซีนนี้จะเป็นการ ดูในเรื่องของการป้องกันส่วนแรกที่เห็นชัดเจนที่สุดคือป้องกันความรุนแรงของโรคนะครับทำให้ลดการตายป้องกันการตายได้แบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อและป้องกันแพร่กระจายนั้นจะต้องพอเริ่มฉีดซึ่งเป็นการฉีดในภาวะฉุกเฉินต้องรีบใช้ก่อนเนี่ยนะครับก็จะมีการติดตามดูข้อมูลต่อไปนะครับ ตั้งแต่นี้ไปแม้กระทั่งมีวัคซีนแล้วสักระยะหนึ่งจนกว่าเราจะมั่นใจว่าทุกมาตรการที่ทำรวมกันเนี่ยมันดีมันหยุดการระบาดได้เราถึงจะค่อยๆคลายในเรื่องมาตรการของเราเองเพราะฉะนั้น New Normal เนี่ย